นี่ก็ เทพกรเล็กครับ ในการสามสิบ การลาบเนินครับสามสิบ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ ก็ ศักดิ์เกษมครับศักดิ์เกษมกิจวิไลครับเทรนเนอร์ช่วย รอเป้าให้เทพกรเล็กครับ ต่อยย้อนยุคก็ได้ครับมวย ศักดิ์เกษมนี่ นี่ครับอายุสามสิบห้า สามสิบหกนี่มีเดิมพันครับมีเดิมพัน สวัสดีครับทุกท่านที่เข้ามาชมครับสวัสดีครับ